ฝึกสมาธิทำได้ง่าย ๆ ในชีวิตประจำวันค่ะ
เคยคิดไหมคะว่าการทำสมาธิเนี่ยเออไม่ได้จำกัดอยู่แค่การต้องไปนั่งหลับตานิ่งๆ สงบสงบอยู่ในวัดหรือแบบว่าบนยอดเขาสูงๆอะไรแบบนั้น
ครับ
แต่จริงๆ แล้วเราอาจจะกำลังทำสมาธิอยู่ก็ได้นะคะ แม้กระทั่งตอนที่เรากำลังล้างจานอยู่ในครัวหลังบ้านเราเอง
อืม จริงด้วยครับ
ใช่ค่ะ คือสมาธิเป็นเรื่องที่แบบใกล้ตัวกว่าที่เราหลายคนเคยเข้าใจกันมากๆเลยนะคะ มันไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อนอะไรเลยค่ะ แต่เป็นการฝึกฝนจิตใจของเราเองเนี่ยแหละให้จดจ่ออยู่กับสิ่งที่เรากำลังทำหรือสิ่งที่เราเลือกจะสนใจนะตอนนั้นๆ
ครับผม
แล้วก็ข่าวดีก็คือเราฝึกได้ง่ายๆทุกวันเลยค่ะ ใช้เวลาไม่นานด้วยซ้ำไปค่ะ
จริงอย่างที่ว่าเลยครับ บางทีเราอาจจะเผลอทำสมาธิไปแล้วโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำเอ่อการพูดคุยกันในวันนี้เราเลยอยากจะชวนมาสำรวจ ลองมองสมาธิในมุมใหม่ๆนะครับ ที่มันเข้าถึงง่าย ๆทำได้จริงในชีวิตประจำวัน และก็อาจจะพบกับประโยชน์ดีๆ ที่เราอาจจะอืมนึกไม่ถึงเลยก็ได้นะครับ
นั่นสิคะน่าสนใจมากเลยค่ะ โดยเฉพาะประเด็นที่ว่าถ้าการทำสมาธิที่เราเข้าใจกันเนี่ยเออจริง ๆ แล้วเป้าหมายมันไม่ใช่การพยายามไปบังคับให้จิตมันนิ่งสนิทว่างเปล่าไม่คิดอะไรเลย
ครับ
แต่เป็นการฝึกให้เรารู้ทำความคิดที่มันผุดขึ้นมา แล้วก็ไหลผ่านไปต่างหาก แบบนี้แล้วมันจะทำยังไงกันล่ะคะ มันฟังดูเอ่อท้าทายความเชื่อเดิมๆของหลาย ๆ คนเหมือนกันนะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะนี่คือหัวใจสำคัญจริง ๆ ที่หลายคนอาจจะยังเข้าใจคลาดเคลื่อนไปอยู่บ้างนะครับ คือแก่นแท้ของการฝึกสมาธิเบื้องต้น หรือที่เราเรียกว่าสมถะเนี่ยนะครับ
ค่ะ สมถะ
คือการทำใจให้ตั้งมั่น ให้สงบ จดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราเลือก เช่น ลมหายใจ ไม่ใช่การไปสู้รบตบตี หรือว่าพยายามไปกดข่มความคิดที่มันฟุ้งขึ้นมาตามธรรมชาติของจิตเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือความคิดมันก็คิดของมันไปเรื่อย หน้าที่ของเราคือแค่รู้ว่าอะกำลังคิดนะ ไม่ใช่ไปห้ามว่าหยุดคิดเดี๋ยวนี้ แบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ เหมือนเรานั่งอยู่ริมแม่น้ำอย่างที่คุณว่า แล้วก็เห็นใบไม้หรืออะไรต่างๆ ลอยผ่านไป เราแค่รับรู้ว่ามันลอยมา แล้วมันก็ลอยไป ไม่ได้กระโดดลงไปในน้ำเพื่อจะหยุดมัน หรือพยายามคว้ามันไว้
อืม
ความคิดก็เหมือนกันครับ เราแค่สังเกตแล้วก็รู้ทันเอ่อเมื่อจิตของเราเริ่มไหลไปกับความคิดนั้นๆ เริ่มวอกแวกไปเรื่องอื่น
ฟังแบบนี้แล้วรู้สึกผ่อนคลายขึ้นเยอะเลยค่ะ ไม่ต้องเกรงไม่ต้องพยายามบังคับตัวเองขนาดนั้น งั้นวิธีพื้นฐานสุดๆเลยที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี แล้วก็ทำได้ง่ายจริงๆ ก็คือการฝึกสมาธิโดยใช้ลมหายใจเป็นเครื่องอยู่ หรือที่เรียกว่าอานาปานสติใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ อานาปานสตินี่เป็นวิธีที่คลาสสิกแล้วก็เรียบง่ายมากๆเลย หลักการก็คือให้เราเพียงแค่รับรู้ลมหายใจที่มันผ่านเข้าออกตามธรรมชาติไป หายใจสบายๆ
ค่ะ
ไม่ต้องไปจงใจบังคับให้สั้น ให้ยาว ให้แรง หรือให้เบาเป็นพิเศษเลยครับ แค่รู้สึกถึงลมที่กระทบปลายจมูก หรือว่ารู้สึกถึงท้องที่มันพองยุบไปตามจังหวะการหายใจก็พอแล้วครับ
ดิฉันเคยลองทำดูค่ะ แต่ว่าบางทีพอนั่งไปสักพักจิตมันก็อดไม่ได้จริง ๆ ที่จะคิดไปเรื่องนู้นเรื่องนี้อยู่ดี มันรู้สึกว่าเออมันยากจังเลยที่จะให้มันอยู่กับลมหายใจตลอดเวลา มีเคล็ดลับอะไรพอจะช่วยให้มือใหม่หรือคนที่แบบจิตฟุ้งซ่านง่าย ๆ ฝึกได้ง่ายขึ้นไหมคะ
โอ้ เป็นเรื่องปกติธรรมดามากๆเลยครับ ที่จิตจะไม่อยู่นิ่ง ๆ เพราะธรรมชาติของมันคือการคิดการปรุงแต่งอยู่แล้ว แม้แต่ผู้ที่ฝึกมานานๆ ก็ยังต้องคอยดึงจิตกลับมาอยู่เรื่อย ๆ เลยครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ มีเทคนิคเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่พอจะช่วยได้ครับ อย่างเช่น การนับลมหายใจ
นับยังไงเหรอคะ
ก็ลองนับ หนึ่ง ตอนหายใจเข้า แล้วก็นับ หนึ่ง ตอนหายใจออก
อ๋อค่ะ
จากนั้นก็นับ สอง ตอนหายใจเข้า สอง ตอนหายใจออก ไปเรื่อยๆ จนถึง สิบ ครับ พอครบ สิบ แล้วก็ให้กลับมาเริ่มนับ หนึ่ง ใหม่อีกครั้ง วนไปแบบนี้
อืม
ตัวเลขที่นับเนี่ยมันจะทำหน้าที่เหมือนสมอเรือนะครับ ช่วยประคองสติของเราไม่ให้เตลิดไปไกลเกินไปทำให้เรากลับมาอยู่กับลมหายใจได้ง่ายขึ้นหน่อย
อ๋อ เหมือนมีอะไรให้เกาะเกี่ยวมากขึ้นนิดนึง
ใช่ครับ หรือบางทีอาจจะลองใช้คำบริกรรมสั้นๆ พ่วงไปกับการหายใจก็ได้ เช่น หายใจเข้าภาวนาพุทธ หายใจออกภาวนาโธ อันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกัน
ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ ที่เหนือกว่าเทคนิคใด ๆ ก็คือทัศนคติของเรา
ทัศนคติ หมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่าเมื่อไรก็ตามที่เรารู้ตัวว่าอ่ะเมื่อกี้คิดเรื่องงานไปนี่นาอ่ะกังวลเรื่องนั้นเรื่องนี้อีกแล้ว แทนที่เราจะรู้สึกหงุดหงิด ผิดหวัง หรือว่าตำหนิตัวเองว่าทำไมทำไม่ได้เรื่องเลย
อืม ค่ะ เข้าใจค่ะ
ให้เราเปลี่ยนเป็นความรู้สึกที่อ่อนโยนกับตัวเอง ชื่นชมตัวเองเล็ก ๆ ด้วยซ้ำที่รู้ตัวว่าเผลอไป
อ๋อ
การรู้ตัวเนี่ยแหละครับ คือความสำเร็จในขณะนั้นเลย จากนั้นก็ค่อยๆเอ่อช้อนความคิดกลับมาที่ลมหายใจ หรือกลับมาที่การนับเลขอย่างนุ่มนวลที่สุดทำซ้ำๆไปเรื่อยๆ การรู้ทันแล้วกลับมานี่แหละครับ คือการฝึกที่แท้จริง ไม่ใช่การนั่งนิ่งโดยไม่คิดอะไรเลย
เข้าใจลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยค่ะ การรู้ตัวนี่เองที่เป็นหัวใจสำคัญ ซึ่งพอกลับมาที่การรู้ตัวแบบนี้ก็นึกถึงประเด็นที่เราคุยกันตอนเปิดรายการเลยค่ะ ว่าสมาธิมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่รูปแบบของการนั่งหลับตา
ครับผม
แต่เราสามารถฝึกการรู้ตัวนี้ในกิจกรรมอื่น ๆ ในชีวิตประจำวันได้ด้วย
ถูกต้องเลยครับ นั่นคืออีกมิติหนึ่งของการฝึกสติที่น่าสนใจแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลย เราอาจจะเรียกว่าการมีสติรู้ตัวในขณะเคลื่อนไหว หรือ mindfulness in action
ค่ะ
ซึ่งเราสามารถหยิบเอากิจกรรมอะไรก็ได้ในชีวิตประจำวันมาเป็นแบบฝึกหัดได้หมดเลยนะครับ
พอจะขยายความให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมคะว่า เราจะรู้ตัวกับกิจกรรมพวกนั้นได้ยังไงบ้าง
ได้แน่นอนครับ ลองนึกภาพตามนะครับ กิจกรรมง่ายๆ อย่างเช่น การแปรงฟัน การอาบน้ำ การเดิน หรือแม้แต่การกินข้าว
อืมอืม
หัวใจสำคัญก็คือการดึงสติหรือความใส่ใจของเรา ให้กลับมาอยู่กับประสาทสัมผัส และการกระทำในปัจจุบันขณะนั้นจริง ๆ ไม่ปล่อยให้ใจลอยไปอยู่ในอดีต หรือว่าอนาคต
ค่ะ
สมมุติว่าเรากำลังเดินอยู่ แทนที่จะเดินไปคิดเรื่องอื่นไปเรื่อยๆเปื่อย ลองเปลี่ยนมาเป็นการเดินจงกรมแบบง่าย ๆ ในชีวิตประจำวันดูครับ
เดินจงกรมแบบง่าย
ครับ คือรับรู้ถึงสัมผัสของฝ่าเท้าที่กระทบพื้น รู้สึกถึงน้ำหนักตัวที่ถ่ายเทจากเท้าข้างหนึ่งไปยังอีกข้างหนึ่ง รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของขา ของแขน หรือสังเกตสิ่งรอบตัวที่เห็น ที่ได้ยิน โดยไม่ตัดสิน แค่รับรู้เฉยๆครับ
เหมือนเรากำลังสำรวจร่างกายแล้วก็โลกรอบตัวณวินาทีนั้นๆ ด้วยความใส่ใจเลยนะคะ
ใช่ครับ
มันเหมือนกับการเปลี่ยนกิจกรรมธรรมดาธรรมดาที่เราอาจจะทำแบบอัตโนมัติ ให้กลายเป็นการฝึกดูจิต หรือว่าเฝ้าสังเกตการทำงานของกายและใจไปในตัวเลยนะคะทำให้เราอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้นจริง ๆ ลดความฟุ้งซ่านที่มันวนเวียนอยู่ในหัวได้ดีทีเดียวเลยค่ะ
ถูกต้องครับ
สรุปแล้วนะคะ จากที่เราได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันมาทั้งหมดในวันนี้ เห็นได้ชัดเจนเลยว่าการทำสมาธิหรือการฝึกสตินั้น ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเรื่องยาก หรือเรื่องสำหรับคนบางกลุ่มเท่านั้น แต่เป็นทักษะชีวิตอย่างหนึ่งที่เราทุกคนสามารถฝึกฝนแล้วก็นำมาใช้ประโยชน์ได้จริง ๆ ในชีวิตประจำวันเลยค่ะ
ครับ จริง ๆ ครับ
ไม่จำเป็นต้องหาเวลามากมายอะไรเลยนะคะ แค่วันละ ห้า นาที สิบ นาที กับการกลับมารู้ลมหายใจของตัวเอง ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมแล้ว
ใช่ครับ เริ่มน้อยๆ ก่อนได้
หรือจะลองฝึกรู้เนื้อรู้ตัวขณะทำกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวัน อย่างที่เราคุยกันไปทั้งการเดิน การกิน การแปรงฟัน ก็ล้วนแต่เป็นประโยชน์ทั้งสิ้นไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเลยค่ะ
ถูกต้องครับ อาจจะมองได้ว่าการฝึกสมาธิและสตินี้มอบของขวัญล้ำค่าให้เราถึงสองด้านเลยนะครับ ด้านหนึ่งคือในทางจิตวิญญาณ มันคือประตูที่เปิดไปสู่ความเข้าใจในตนเอง และในความเป็นจริงของชีวิต ช่วยลดความทุกข์ในใจ แล้วก็นำมาซึ่งความสงบสุขภายในอย่างแท้จริง
ค่ะ
และในขณะเดียวกัน อีกด้านหนึ่ง ในทางรูปธรรมที่จับต้องได้และพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ สมาธิก็เปรียบเสมือนเครื่องมืออันทรงประสิทธิภาพในการดูแลสุขภาพจิตใจ ช่วยลดความเครียดความวิตกกังวล เพิ่มสมาธิ เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมอง แล้วก็ส่งเสริมสุขภาพร่างกายโดยรวมได้จริง ๆ ครับ เป็นการผสมผสานที่ลงตัวอย่างน่าทึ่ง ระหว่างภูมิปัญญาเก่าแก่ กับองค์ความรู้สมัยใหม่เลยครับ
เป็นการลงทุนที่ไม่ต้องใช้เงิน แต่ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ากับชีวิตจริง ๆ นะคะ ทีนี้ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ที่ฉันอยากจะชวนให้ผู้ฟังลองคิดตาม แล้วก็อยากจะเปิดพื้นที่ให้เราได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันสักหน่อยค่ะ
ครับ เชิญเลยครับ
มีใครเคยลองนำการฝึกสติหรือสมาธิแบบง่าย ๆ ที่เราคุยกันวันนี้ ไปปรับใช้กับกิจกรรมไหนในชีวิตประจำวันเป็นพิเศษไหมคะ หรืออาจจะมีเคล็ดลับส่วนตัวเทคนิคเฉพาะตัวในการฝึกสติในรูปแบบอื่น ๆ ที่ทำแล้วรู้สึกว่าเออได้ผลดีแล้วก็อยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆท่านอื่นได้ลองนำไปใช้บ้าง
อืม น่าสนใจครับ
ลองแชร์ประสบการณ์หรือความคิดเห็นกันเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ พวกเราอยากเรียนรู้จากมุมมองแล้วก็ประสบการณ์ของทุกท่านเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้หนูหน่อยนะ แล้วก็กดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันทุกคลิปเลยค่ะ